ครับผมสวัสดีนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมสวนทุเรียนนะครับ ที่ทำไมครับ ทำต้นทุนให้ต่ำที่สุดเพื่อทำทุเรียนให้ได้คุณภาพดีนะครับ เราจะมาสวนน้องน้ำมนต์นะครับหมู่สี่ตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดเราจะมาเจอกับพี่โอนะครับ
ใช้เคมีก็เสียชีวิตไปแล้วข้างหลังมีภาพให้เห็น แล้วส่วนที่ใช้ สองตัวนี้ก็ยังอยู่ครับแล้วก็ให้ผลผลิต แล้วก็ผลผลิตมากเพราะว่าจะมีแท็กอยู่แต่ต้นนี้มีแท็กอยู่ก็จะเห็นจำนวนเลยว่ามันเท่ากับต้นปกติเลยคือให้ผลปกติเลยครับคือปีที่แล้วเริ่มที่จะเริ่มเริ่มรู้จักแล้วก็เริ่มมาใช้ตั้งแต่ ต้นทุเรียนเริ่มเป็นโรค แล้วก็มาทำดอกทุเรียนดอกทุเรียนผมเริ่มมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกา ครับก็มาเจอก็ได้ใช้น้ำหมักสูตรหนึ่ง และน้ำหมักสูตรสอง
น้ำหมักใบทองหลางอ่า
อาใบทองหลางสูตรหนึ่งกับสูตรสองครับ
อ่า ครับผม
ก็ได้ใช้มาตลอดแล้วก็อย่างที่เคยทำคลิปไปแล้วก็เป็น ลดต้นทุน เกี่ยวกับการใช้ฮอร์โมนแล้วก็ยายาลาอ่าคือไม่ได้ใช้เลยครับตัดตัดออกไปเลยสองตัวสวนที่ฉีดยาฆ่าแมลงใน ในพื้นเพเนี่ยที่ช่วยกันที่ช่วยกันขนเนี่ยครับเขาต้องนั่งปัดนั่งคัดเกือบทุกลูกหกตันก็แสดงทุเรียนเป็นพันๆลูกต้องผ่านตาคนที่เนี่ยทุกลูกเสร็จแล้วมานั่งล้างแล้วมานั่งปัดเนี่ยทุกลูกปีนี้เป็นอะไรที่ที่โหดร้ายมากเพราะว่าถ้าเราไม่ทำ จากมูลค่ายกตัวอย่างง่ายๆสมมติโลละร้อยเนี่ยเขาจะซื้อจากหน้าสวนเราอะเหลือห้าสิบบาทกลายเป็นเราเสียสองต่อลองนึกดูดีๆครับหนึ่งเราเสียค่ายาที่ต้องมาพ่นเพื่อล้างคราบสองเราต้องเสียค่าแรง
อืมก็คือพูดง่ายๆถ้ามีคราบยาปุ๊บเนี่ยไม่ได้แต่ของเราไม่มีเรื่องคราบยาแล้วสบายเลย
ไม่ได้เลยครับ อ่าไม่มีครับไม่มีครับอ่าไม่มี
อ๋อเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ตอนนี้ปัญหาณปัจจุบันเนาะเขาตรวจทุเรียนเนี่ยเริ่มมีการตรวจที่เข้มข้นขึ้น แต่พอเรามาใช้เทคโนโลยีชีวภาพเนาะเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง เรื่องสารเคมีตกค้าง พอไม่กังวลเรื่องสารเคมีตกค้างผลที่ตามมาคือเราก็ลดต้นทุนตรงนี้ไปได้เยอะนะครับทั้งต้นทุนทั้งเวลา
ค่าแรงของผม อ่าตีไปเนาะเพราะว่าค่าแรงผมตีวันละสี่ร้อยบาททำงานด้วยกันอยู่แล้วสองคนวันละแปดร้อยก็ตีสักปีหนึ่งทำสักแปดเดือน ทำเดือนละยี่สิบวันก็ตกประมาณสักแสนเก้าตีเลขกลมๆสักสองแสนครับเพราะค่าเพราะว่าค่าแรงเนี่ยเป็นอะไรที่ที่คงคงที่อยู่แล้วเอาคิดง่ายๆตียาถูกๆเลยนะใช้ยาสี่ตัว
อ่า
ห้าตัวห้าตัวตัวละสามร้อยฉีดทุกรอบทีละพันลิตร
อ่า
ทีละพันห้าพันห้าหนึ่งเดือนฉีดสี่ครั้งหกพันหกพันฉีดสิบสองเดือนก็ ประมาณเจ็ดแปดหมื่น
ยังไม่ถึงแสนเนาะ
ยังไม่ถึงแสน
ตีว่าสมมติแสนหนึ่ง
อ่าตีสักแสนหนึ่ง
ถ้าสมมติเขาใช้ยาโหดก็คือหนึ่งแสนบาท
สำหรับพื้นที่ผมนะแค่นี้
อ่าเนาะแล้วก็ถ้ามีค่าแรงก็คือพูดง่ายๆก็คือเทคโนโลยีนี้อย่างน้อย save เรื่องยาไปละ
ครับ
อย่างน้อยแสนหนึ่งพันธุ์ที่ปลูกส่วนใหญ่เป็นหมอนทอง
เป็นเป็นหมอนทองครับ
อ่าเป็นหมอนเนาะครับ
ครับ
ก็ปลูกหมอนเนาะตอนนี้เก็บผลผลิตที่คาดว่าเก็บหมดแล้วเนี่ยตอนนี้เก็บแล้วได้กี่ตัน
เอ่อตอนนี้ที่เก็บไปแล้วได้ประมาณเก้าตันเก้าตันห้าร้อยโลครับ
เก้าจุดห้า ตันเนาะก็เลยคิดว่าถ้าเก็บหมดวันนี้น่าจะได้ประมาณสักเบ็ดเสร็จ
ค่ะครับ อ่าจะได้ ตามที่กำหนดวันนี้ก็ สิบตัน
ประมาณสิบตันนะคร่าวๆเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะว่าจะได้ถึงสิบตันไหมสำหรับ
ประมาณสิบตันนะ ครับจะได้หรือไม่ได้ครับ
ทุเรียน ห้าไร่นะครับ
ครับ
นะอันนี้ก็เป็นก็เป็นทางเลือกนะครับให้กับเกษตรกรนะครับเพื่อจะได้มีโอกาสทำไมครับยืนหยัดช่วยเหลือตัวเองพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุด นะครับ
จากใจผมเกษตรกรนะครับผมขอบคุณอาจารย์ พี่พลดด้วยที่ไม่ได้มาแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนแล้วก็คนที่ คนที่สนใจถามว่าผมมาถ้าไปดูคลิปเก่าๆผมก็จะพูดจากความจริงใจอยู่แล้วว่าผมเพิ่งมาทำเกษตร ผมไม่ได้มีความรู้เกษตรมาก่อนแต่ผม ผมทำด้วยหัวใจจริงๆผมอยากจะทำให้แล้วก็อยากจะ สิ่งดีๆคืออยากจะบอกทุกคนเป็นเสียงเล็กๆที่ที่บอกทุกคนแค่ว่า มันเสมอกันในเมื่อคำว่าเสมอกันคุณก็ชนะด้วยราคากับสุขภาพแล้วครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมโอเคครับ